หรือว่าเวลาถอนเครื่องสูบนะครับ ตรงท่อขันใส่ตรงเกลียวท่อ PVC หรือท่อเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นสเลฟนะครับ ตัวนี้ทำเองเหมือนกันนะครับ คือเป็นอุปกรณ์พิเศษเนาะอุปกรณ์ที่ช่วยการ
เสียบไปเขาดู
ทำงานของ
เสียบไว้ก็เสียบไว้ทดลองกับท่อมาเอานี้แยงเข้าไปให้ดูว่ามันค้างไว้ยังไงเนาะเขานึกไม่ออกหรอก เรารู้หมดแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกเขานึกไม่ทันหรอก
เอาตัวเล็กกว่านั้น
นั่นแหละเก่งน้องเนี่ย
สมมติอันนี้เป็นท่อ อันนี้เป็นเกลียวข้อต่อ เราก็จะเอาปลั๊ก ขันเข้าตรงนี้นะครับ
ตัวใหญ่
ตรงนี้แล้วก็เราใช้ สลิงหรือเครนยกขึ้น
แต่คนยก
คือมันจะช่วยผ่อนแรงเรานะครับ
ไม่มี
คืออย่างน้อยเวลายกมาเราขันกว่าจะออกอะไรเราจะได้ตัวนี้พยุงไว้นะครับ ตัวสลิปพยุงท่อไว้ ท่อ PVC มันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรถ้าเป็นท่อเหล็กเนี่ยมันจะหนัก หนักมากในการทำงาน แล้วก็ตัวนี้เป็น สายนะครับ สายวัดระดับน้ำตัวนี้เราก็ทำขึ้นเองนะครับ เพื่อวัดระดับน้ำ ว่าน้ำในบ่อเรามัน ระดับน้ำปกติเท่าไหร่ ระดับน้ำลดเท่าไหร่ หรือน้ำแห้งบ่อหรือเปล่า คือปัญหาต่างๆมัน คือเราสามารถดำเนินการหรือทำสามารถประดิษฐ์ได้นะครับ ใช้เองได้
เดี๋ยวมีคำถาม
ครับ
พอดี พอดีที่อบตผม เจาะบ่อบาดาลห่างกันประมาณ 4-5 เมตร มันจะโดนตาน้ำเดียวกันไหม นะครับเพราะว่าตอนนี้หย่อนเสมอสอง ขนาดสองแรงจำนวนสองบ่อพร้อมกัน แล้วก็สูบพร้อมกันเลยตอนนี้ น้ำไม่ขาด
คือโดยปกติที่เราเจาะบ่อน้ำไอ้บ่อบาดาลเนี่ย
ครับ
เราจะให้ห่างกันอย่างน้อยโดยถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆอย่างน้อย50 เมตรหรือ100 เมตร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเจาะก็คือ
พอดี ครับ
เราไม่ควรจะเอา ชั้นน้ำตาเดียวกันคือเจาะบ่อ40ตรงนั้นก็บ่อ40อย่างนี้ยังไงมันก็ชั้นน้ำเดียวกันอยู่แล้ว เวลาสูบ
พอดี พอดีบ่อแรกที่เจาะไป มันพังมันไม่ได้ใช้งานประมาณปีสองปี เขาก็เลยมาเจาะบ่อใหม่ให้ โครงการกรมนครับ ครับ
คือ
ทีนี้ผมก็เลยใช้ทั้งสองบ่อเลยหย่อนเสมอสองตัวเลย
ความลึกเท่ากันเหรอ
ความลึก30 เมตรบ่อหนึ่งหก สี่ สี่ เออ60 เมตรอีกบ่อหนึ่ง
คือการเจาะบ่อห่างกันแค่5 เมตรใช่ไหมแต่ความลึกคนละชั้น
ครับครับ คนละชั้นคนละชั้น
เวลาสูบพร้อมกันไหมครับ
พร้อมกันครับ
ขาดไหม
ไม่ขาด
ไม่ขาด
เอาต่อไป มันขึ้นอยู่กับชั้นน้ำเนาะ
ครับ
ว่ารอยแตกของหินแต่ละชั้นที่คุณเจาะลงไปแล้วคุณเอาน้ำมาใช้อ่ะมันต่อถึงกันหรือเปล่า นะถ้าในกรณีที่คุณว่ามันไม่กระทบกันอย่างที่หนึ่งคุณอาจจะสูบไม่ได้สูบเยอะ สูบพอดีพอดีเท่าที่มันจะปล่อยน้ำออกมาแบ่งให้คุณได้อาจจะเป็นชั้นเดียวก็ได้ นะมันก็ไม่กระทบ นะหรือมันจะแตกอยู่แค่ตรงที่30 เมตรเนี่ยชั้นหนึ่ง แล้วก็มันแตกอยู่ที่60 เมตรอีกชั้นหนึ่งมันก็ไม่กระทบถึงกัน ถ้ารอยต่อมันไม่ต่อเนื่องกันมาถึงตรงนี้ก็ไม่กระทบกระเทือนกันนะ
คนละตาน้ำนั่นเอง
แต่โดยปกติแล้วเวลาเราเจาะ
คนละชั้น
คนละชั้นคนละตาน้ำ
บ่อเนี่ยคือว่า ต่ำที่สุดแล้วทำอะไรไม่ได้นี่เราจะเจาะห่างกัน50 เมตรต่ำสุดแล้ว นะเราถึงจะเจาะบ่อ50 เมตร นะ
ห่างกัน50 เมตร
เราไม่ค่อยจะเจาะบ่อที่ ติดกันแบบนี้เราถือว่า สูบน้ำในแก้วเดียวอ่ะคุณเพิ่มหลอดเข้าไปเฉย มันไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรเอาเงินที่ใช้อ่ะไปเจาะบ่อที่ห่างจากตรงนี้ไปจะดีกว่า
นี่เขาเจาะซ่อมเขาเจาะซ่อมงาน ซ่อมงานของเขา
ขอเจาะซ่อมงานซ่อมยังไงครับ
ซ่อมหมายถึงบ่อแรกที่เจาะมันพัง ทรายมันพังหมดแล้ว ทีนี้เขาเลยเจาะข้างกัน
คือบ่อบาดาลเนี่ยเนาะ มันต้องมีวิธี เจาะวิธีดูแลมันด้วยสมมุติอันนึงไม่ใช้เนี่ยคุณก็ต้องอุดกลบมันเนาะ ไม่ใช่ว่าคุณปล่อยมันไว้เฉยๆนะใครเอาอะไรไปทิ้งในอีกบ่อหนึ่งถ้ามันรอยแตกถึงกันเนี่ย น้ำจากที่สกปรกเนี่ยก็จะเข้าบ่อลูกนี้อัตโนมัติ นะสังเกตดูไหมว่าทำไมประเทศอินเดีย นะประเทศอินเดียเนี่ยใช้น้ำบาดาลเยอะมากนะเห็นไหมว่าประเทศอินเดียทำไมมีสารหนูในน้ำเยอะมากที่สุดรู้ไหมเพราะอะไร รู้ไหมเพราะอะไรเพราะประเทศอินเดียทำเติมน้ำนี่แหละระบบเติมน้ำนี่แหละเยอะ พอทำเติมน้ำการควบคุมคุณภาพน้ำที่จะเข้าไปเติมมันควบคุมไม่ได้ น้ำไหลผ่านไร่นาผ่านกองขยะผ่านคอกสัตว์ ลงเข้าไปเติม ระบบ นานวันเข้ามันก็ไปสะสมอยู่หมดอ่ะพวกสารหนูพวกไนเตรตพวกเนี้ยที่มีอันตรายเราเนี่ยมันจะเกิดอยู่ในชั้นน้ำบาดาลเห็นไหม ท่านสูบลงในบ่อตรงนี้มันลงไปบ่อนี้ชั้นน้ำด้วยกันห่างไป100 เมตรพอมันสูบมันก็ไปถึงกัน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะถูกแผ่กระจายเป็นวงกว้าง นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่อง มันเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นเอาพูดตรงๆแบบนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ข้างล่างที่เรามองไม่เห็น ถามว่าเราทำงานกับน้ำมาเราทำไงหลังจากที่เราคัดเลือกโครงการอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเราดูศักยภาพมันว่าโอเคมันมีโอกาสการประสบความสำเร็จในการเจาะบ่อบาดาลสูงเราถึงเข้าไปจัดทำก่อนที่การทำการเจาะบ่อเราทำไงเรายังมีการสำรวจนะเขาเรียกว่าสำรวจธรณีฟิสิกส์หรือสิ่งที่ช่างอุปกรณ์เรียกฟรีซีเมื่อกี้นะจะถูกเข้าไปสำรวจเฉพาะจุดอีกครั้งหนึ่งว่าจุดนี้ รอยแตกของชั้นดินชั้นหินเนี่ยอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ บ่อควรจะเจาะลึกเท่าไหร่ เราถึงทำนะ ถ้าเราไปวัดตรงนั้นแล้วมันไม่มีรอยแตก บ่อก็จะไม่ถูกเจาะตรงนั้น เราก็จะเลื่อนจุดไปหาตรงที่มันมีรอยแตกเราถึงจะเจาะบ่อนะมีรอยแตกมาก ก็คิดว่าน่าจะมีน้ำเยอะ มีรอยแตกน้อยก็น่าจะมีน้ำน้อย นะ มีผลสำรวจหลายๆอันมาต่อกัน มีรอยแตกที่ความลึกใกล้ใกล้เคียงกันเนี่ย เยอะทุกอันเลยที่สำรวจมาทุกจุด ก็บ่งบอกถึงว่ารอยแตกนี้มันต่อเนื่อง มันต่อเนื่องคือรอยแตกของบ่อนี้กับบ่อนี้บ่อนี้บ่อนี้ทั้งหมดถ้าจะเจาะเนี่ยมันถึงกันหมดเลย มันถึงกันหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณ เจาะตรงนี้ถือว่ามีรอยแตกน้อยน้ำก็เข้าบ่อคุณเยอะ เพราะมันต่อกัน มันมาเป็นสายแบบนี้มันจะเห็นหมดนะในการสำรวจพวกนี้นะสิ่งนี้จะถูกเอามา การสำรวจทั้งหมดนี้เอามาเพื่อลดความเสี่ยงในการเจาะบ่อบาดาล เนาะการสำรวจการทำรีซิตอะไรพวกนี้สิ่งที่มันจะบอกเราอันที่หนึ่งก็คือ ค่าความกร่อยเค็มของน้ำ เนาะคุณจะรู้ก่อนว่าตรงเนี้ย ถ้าเจาะเลยเท่านี้ไปเนี่ยน้ำคุณไม่กร่อยก็เค็มหรอวะ เจาะลึกไม่ได้เจาะได้เท่านี้แหละถ้าจะเจาะ ถ้าจะมีน้ำถ้าได้ก็คือได้ที่ความลึกเท่านี้แหละเลยไปจากนี้ไม่ไหวแล้ว นะสิ่งนี้คุณจะรู้ สิ่งที่สองที่คุณจะรู้คือคุณจะเห็นรอยแตก ในชั้นดินที่เห็นนะครับ ว่ามีรอยแตกอยู่ที่ความลึกที่เท่าไหร่ก็จะทำบ่อยยังไงเอาน้ำท่อรับน้ำที่เขาพูดเนี่ยท่อร่องเนี่ยนะครับเอาไปลงตรงไหน นะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลเข้ามาในบ่อให้คุณสูบขึ้นมาใช้นะทุกอย่างมันมี ทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับในการทำตรงนี้มันไม่ใช่เรื่อง ของงูปลาปลานะเพราะฉะนั้นการที่ผมให้งูปลาปลาไปเนี่ยโชคดีก็ดีไปนะครับโชคร้ายก็ซวยไป นะครับไม่ได้บอกว่าเราเก่งนะไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งก็ไม่ใช่แต่เรากำลังบอกว่าจริงๆแล้วจำเป็นต้องมีศาสตร์หลายอย่างเข้ามาช่วยในการทำพวกนี้นะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จ